สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Ocean Nomad นะครับ โดยเป็นเกมแนว Survival นะครับ เอาตัวรอด โดยจะให้เราใช้ชีวิตอยู่บนแพเล็กๆ โดยมีเพื่อนอยู่หนึ่งตัวเป็นฉลามตามรูปนั้นเลยนะครับ งั้นเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า อ๋อ นี่คือพระเอกของเรานะครับ อยู่บนเครื่องบิน แล้วก็เกิดอุบัติเหตุ เครื่องบินตกลงทะเลนะครับ เดี๋ยวเราก็ลอยกับถังน้ำมา เจอแพกับตะขอ แล้วเราก็จับตะขอ ทำให้เราใช้ตะขอเป็น โอ้ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> ไหน ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าว ดูดิ อ่า ฉากแบบลอยแพจริงๆอ่ะ เกมลอยแพ แล้วเราก็ลอยแพ ไหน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  มันทำอะไรได้บ้างเนี่ย อืม หมุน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  ให้เก็บกล่องนี่เหรอ มีฉลามด้วย เอ้ย ฉลาม เอ้ย เจ้าเพื่อนยากนี่ไง ที่เราเห็นตอนต้นคลิปอะที่ฉลามอะฉลามเพื่อนเราใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาเก็บไม้ก่อนดีกว่า เก็บกล่อง เก็บกล่อง โยน อ๋อ คือโยนออกไปแล้วมันก็จะลากกลับมาเนี่ยนะ อันนี้มันสอนเล่นก่อนใช่ไหมเนี่ย มันบอกว่าเราต้องกินต้องดื่มอ่ะ นี่อะไรเอ่ย นี่เป็นช่องครับ ที่จับปลาเหรอ ดูดิ อ่า นี่เป็นแหจับปลานะครับ แล้วมันก็ให้เราเลือกว่าเราจะสร้างที่ไหนด้วย เราสร้างมุมมุมดีกว่า ประหยัดพื้นที่ดี สร้าง เรียบร้อย ต่อไปมีอะไรอีก มันบอกให้เปิดเหรอ อ๋อ เลือกปลาที่เราจะจับได้ด้วย อะไรเนี่ย เอานะมันสอนก่อนนะ ได้รับ ปิด อ๋อ เควสสำเร็จ เราได้ปลามาแล้วนะฮะ ตอนนี้หนึ่งตัว ให้ดูดิ ขึ้นเลเวลสอง โอ้ ไวจัง เพิ่งได้ปลาตัวเดียวขึ้นเลเวลสองแล้วเหรอ มันบอกว่าให้เปิดกระเป๋านะ กระเป๋าเรา ไหนอะ นี่เหรอ เอ๊บ ไหนอ่ะ อ๋อ กระเป๋าอยู่ข้างๆ แล้วมัน ใช้ อ๋อ กินปลาเพิ่มมาสิบนะตอนนี้นะ quest สำเร็จแล้ว กระโดดได้ปะเนี่ย กระโดดไม่ได้ด้วย อะไร มีอะไรจะสอนอีก อันต่อไป เป็นที่รองน้ำฝนนะครับ ไหนดูดิมีอะไรบ้าง ที่รองน้ำฝนครับ อ๋อ อันนี้ตั้งบนแพนะ ไม่เหมือนกับอันเมื่อกี้ อันเมื่อกี้ตั้งข้างๆแพไว้อะ ตั้งตรงนี้แล้วกัน สร้าง แล้วก็เก็บน้ำฝน ขวดเล็ก อืม ตรงนี้มันเลือกขนาดขวดได้ด้วย ตอนนี้เราทำตามที่มันสอนไปก่อนแล้วกัน เอามา อืม แล้วต่อไปทำอะไร ให้เปิดกระเป๋าแล้วก็กินน้ำ นี่ไง ใช้ เพิ่มหลอดน้ำมาสามสิบห้านะครับ โอเค เหมือนมันจะสอนครบแล้วอะ อันนี้ อ๋อ นี่สอนให้เก็บของใช่ป่ะ โยน ได้ไม้เอาได้อะไรไม่รู้เยอะแยะเลยอะ โยน แล้วมันก็ดึงมานะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพระอาทิตย์จะตกแล้วเหรอ แล้วมืดแล้วจะเล่นยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บของก่อนดีกว่า เอาโยน เอามานี่มานี่ เก็บให้ครบก่อน มันสั่งให้เก็บอะ โยน โอ้ย ทำไมด้านนู้นเหมือนฝนจะตกเลยฟ้ามืด เดี๋ยวดี แล้วมืดแล้วจะเล่นยังไงเนี่ย พระอาทิตย์ตกว่ะ โอ้โห ฉากสวยเหมือนกันนะเนี่ย เกมนี้เนี่ย เห็นเป็น เห็นดาวอ่ะ ไหนดูดิ เอาเราเก็บยังไม่หมดอีก โอ้ย มัวแต่ดูวิว เก็บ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  เอา quest สำเร็จ มีอะไรอีกมั่ง ต่อไป อ๋อ มันสอนให้เมนู craft นะฮะ แพ craft แพเหรอ อ๋อ ส่วนตรงนี้จะเป็นการขยายแพนะฮะ ขยายพื้นที่ใช้สอยของแพ เราก็สร้าง สร้างอีก แล้วก็ สร้าง โอเค ผ่าน quest เรียบร้อย ไอ้ฉลาม นี่อยู่คนเดียวเขากลัวบ้าใช่ไหมเนี่ย ใส่ฉลามมาเป็นเพื่อนเนี่ย ไอ้ฉลาม เราตกฉลามได้ปะ เฮ้ย กดผิด เดี๋ยวก่อน จะตกฉลามก่อน ฉลาม ฉลามไม่มา ไหนเขาให้ทำอะไร ดูดิ ดูดิ เขาให้เราครับ อะไรเนี่ย มันคืออะไร เราครับ ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ เอาตรงนี้ พื้นที่มันกว้างกว่า ครับ สรุปมันคือ อ๋อ วิทยุ อ๋อ เป็นแผนที่นี่เอง โอเค ตอนนี้เราก็น่าจะประทังชีวิตได้แล้วล่ะ เรามีน้ำ มีอาหาร แล้วก็มีแผนที่ แล้วมันให้เราทำอะไรตอนเนี้ย ไหน อ้าว ทำอะไรไม่ได้เหรอ อันนี้อะไรเนี่ย ไปที่แผนที่นะฮะ ไปกันเลย อ๋อ นี่คือเราอะที่ลอยแพอยู่ แล้วมันสั่งให้เราไปที่เกาะ เกาะนี้ใช่ป่ะ เอาไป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  เอาไปไวจัง ยังไม่ทันอะไรเลย อ๋อ ยังมีโฆษณาอีก อ๋อ มาหา airdrop บนเกาะเหรอ ไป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  อันนี้มีอะไรเนี่ย เปิด ออกมาเจอ ล็อก อะไรเนี่ย อ๋อ คือก็มาหาของอะฮะ มาฟาร์มของบนเกาะอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรอีกไหม เปิดใหม่ดิ ไม่มีแล้ว เราเอาไปหมดแล้วนะ ต่อไป ไอ้ทำอะไรอีกเนี่ย มีปูด้วย มีปู ปู ปู ปูจะไปไหน ปูมานี่ ปู เอาปูก่อน เราจะเอาปู อ๋อ ตีได้ด้วยเหรอ โอ้ ตีปู อุ้ย ปูกัดปู ตี ปู ตี อุ้ย เดี๋ยว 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 เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยว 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 โดนตีปูไปสามแผล เราเก็บปูมาก่อน เราได้อะไรมาเนี่ย อืม อะไรก็ไม่รู้อะ เก็บมาก่อน เก็บ เรียบร้อย อะไรเนี่ย เอาหมดแล้วนะ โอ้ เช้าแล้ว ดูสิคุณผู้ชม พระอาทิตย์ขึ้น อือหือ วิวสวยเหมือนกันนะเนี่ย เอาเก็บของกันดีกว่า มีอะไรบ้าง อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ มีปืน แต่ว่ามันล็อก เราเปิดไม่ได้ โอเค ไม่เอาก็ได้ ไปไปไป อันนี้ อ๋อ ตัดไม้ ตัดไม้ แต่เราตัดไม่ได้นะฮะ เรายังไม่มีขวาน โอ้ สมจริงเหมือนกันนะเนี่ย นึกว่าจะใช้ตะขอตัดไม้ได้ มีอะไรอีก มีอะไรอีก เราไปเดินดูรอบๆเกาะกันดีกว่า ตรงนี้มี อ่า นี่ไงมีเศษไม้โดยที่เราไม่ต้องตัดด้วย เก็บ แล้วตรงนี้มีอะไร มัชรูมเห็ดนะฮะ แล้วตรงนี้ก็มีกล่องอีกละ เปิดกล่องสิ เอา มีของที่เปิดได้ด้วย The crab is opened. เอา เอาไม่ได้แล้วเหรอ ไม่เอาก็ได้ ไหนเราไปเดินไอ้ทั่วเกาะนี้เผื่อมีของอะไรที่เรายังไม่ได้เอาอีก มีต้นไม้ให้ตัดนะ แต่ว่าเรายังตัดไม่ได้อะ เราไม่มีขวาน นี่ เอ้ย นี่อะไร ถัง ในถังมี เอาไม่ได้เหมือนกัน ถังก็เอาไม่ได้เหรอ โอ้ย อันนี้ล่ะ อ๋อ อันนี้เป็นหินนะ เราก็ไม่มีตัวขุดหินเหมือนกัน นี่เราไม่มีอะไรสักอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เราไปดูของด้านบนดีกว่า เราไปดูของด้านบนดีกว่า โอ้ โอ้ ไฟปะล่ะ ไฟ เอาล่ะ เอาไหมล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนปูตี ปูตี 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เกือบตายเลือดเหลือสิบห้า เก็บมาก่อน เก็บมาก่อน เก็บมาเรียบร้อย ไปไม่ได้ โอเค เรากลับไปที่แพเราดีกว่า ก็กลับมาในแพเราแล้วนะครับ ไหน โอ้ กลับมาที่มืดเลยนะเนี่ย เรามาดูดีกว่าตอนนี้มีอะไรบ้าง มันบอกว่าเราใกล้จะตายแล้วเลือดมีอยู่สิบเก้า กับ อ๋อ มันบอกว่าเราหิว โอ้ย อาหารเราเหลือแปดลืมดูเลย อาหาร อาหาร เปิดกระเป๋าก่อน แล้วทำไมหัวเป็นท่อนไม้เนี่ย <laughs> นี่ไม่มีอะไรใส่ใช่ไหมเนี่ย เอาท่อนไม้มาใส่เนี่ย ดูดิมีอะไรกินบ้าง ปู กินไม่ได้เหรอ อาหารกระป๋อง กินอาหารกระป๋องก่อน เพิ่มมาสามสิบห้า เพิ่มน้ำสิบ อีกอันนึง หมดแล้ว เรามีอะไร มีโคลน เห็ด กินเห็ดก่อน โอเคนะ เราน่าจะอยู่ได้อีกหลายวันตอนนี้ เต็มเปี่ยมตอนนี้ เอา ไอ้ทำอะไร ไหนดูเลือดดิ เขาบอกว่าเลือดเรามันจะขึ้นช้าๆนะ ตอนนี้ก็ยี่สิบเอ็ดแล้วอะ โอเค ดูดู เอา เขาให้ทำอะไรต่อ เข้าไปที่แพนะ แล้วก็อันนี้เป็น อ๋อ กล่องเก็บของ กล่องเก็บของ กล่องเก็บของตั้งไว้ข้างๆนี้แล้วกัน หมุน หมุนได้ด้วย สร้าง เรียบร้อย เอาไว้เก็บของนะ เรามาเก็บของกันดีกว่า
เก็บของก่อนเก็บของก่อนของเต็มแล้ว เก็บปูเก็บอะไรเนี่ย ขยะ ไม้ ปูก็เก็บก่อน อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คือ wooden arrow เป็นลูกดอกธนูไม้นะฮะ
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็อิ่มเรียบร้อย มีอะไรมั่ง แผนที่เหรอ หืม เดี๋ยวก่อนดิ มีแพเพื่อนด้วยเหรอ แล้วแพเราอยู่ไหนเนี่ย ไปเที่ยวแพเพื่อนเหรอ เอาไปไปก็ไป เอา สี่วิถึงแพเพื่อน เอาไป โอ้ เดี๋ยวดิ ทำไมแพเพื่อนมันสวยจังเนี่ย โอ้โห แตกต่างกับแพเราลิบลับเลย อ๋อ เดี๋ยวตกลงใช่เพื่อนไหมเนี่ย มันให้เราคาบขวานมาพังประตู โอ้โห เราทำขวานได้เหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ไงเขาบอกว่าขวาน ครับ โอเค ใช้เชือกกับไม้นะขวาน เอาแล้ว เราไม่มีแต่เราทำได้ด้วย เขาให้ทำเนาะ โอเค ตอนนี้เรามีขวานแล้ว เราไปจามมา โอ้ยจะสอนอะไรอีก ไหน ให้เราทำอะไรเนี่ย อืม ไม่รู้อะไรอะ แต่ว่าไปก่อนแล้วกัน เอาไม่เห็นต้องตีประตูเลย ประตูมันก็เปิดได้นี่ เขาบอกให้เรามา อ๋อ ขโมยของ เดี๋ยวดิ นี่เราจะมาเอาตัวรอดนะทำเดี๋ยวเอาตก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  ตกลงเราเป็นผู้ผู้อยู่อาศัยหรือว่าเราจะมาขโมยอะไรเนี่ย อู้ดูดูดูโดนแทงโดนแทง เข้าใกล้ไม่ได้ด้วย ไหน ให้เรามาขโมยเหรอ ขโมยก็ขโมย ขโมยอะไร น้ำเหรอ
อืม น้ำสองขวด ขอบคุณครับ ต่อไปของ ของมีอะไรบ้าง ได้อะไรไม่รู้สองอัน เก็บมาก่อน ต่อไป อ๋อ lockpick สองอัน อันนี้อะไรเนี่ย มาประเด็นเผาเหรอ เก็บ อ๋อ เราได้ ได้แร่ออกนะฮะ เก็บ เก็บมาให้หมด ไม่รู้แหละ เขาให้เอาอะ quest ให้เอาอะ เราไม่ผิดนะ quest ใช้ให้เราทำอะ เอาถึงเวลาที่เราจะกลับไปแล้ววะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ เราเพิ่งมาเอง มีอะไรให้เอาอีก ใจเย็นดิ อย่าเพิ่งกลับดิ เอาแล้ว เอาให้สุด นี่มีอะไรเนี่ย เอาไปพังของเขาทำไมเนี่ย ทำไมเป็นคนอย่างนี้ เอาไปพังของเขาทำไม ทำไมไปพังของเขา ตี ตี เราไม่ได้อยากพัง แต่ quest มันให้พัง เอา เดี๋ยวดิ เราคิดว่าเราตีนี่ ไม่ใช่เหรอ เราตีกำแพงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรเนี่ย ไปไปเขาให้เรากลับเรากลับก็ได้
เรากลับดีกว่าเราอย่าอยู่เลย กลับบ้านกัน เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้กับเกม โอ้
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ตอนแรกก็นึกว่าเป็นเกมเอาตัวรอดนะฮะแต่เหมือนว่าเกมนี้มันสอนให้เราเป็นขโมยด้วยนะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ หรืออยากให้เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้นะครับ
<laughs> เล่นแป๊บเดียวให้ไปขโมยของคนอื่นแล้ว ยังไงวันนี้ก็
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ